Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ก็กลับกันเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผม วันนี้ก็เป็นวันง่ายๆ สบายๆ อีกวันหนึ่งนะผมสำหรับเราชาวสายฟรีนะผม <laughs> ผมพูดง่ายๆว่าชาว วี ไอ พี เขาก็กำลังตีแย่งชิงเต่ากันนะผมโอ้โหตัวผมเองก็อยากเข้าไปตีกับเขาบ้างว่ะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะผมไมโอราเมียนะผมเอ้ยแล้วทำไมกูไม่ได้เข้าไปตีกับเขาบ้างวะ เออทำไมไม่เปิดให้เราบ้างอ่ะโถ่เอ้ยก็น่าเสียใจจัดๆนะสำหรับใครที่เติม วี ไอ พี นะผมก็อย่าลืมเข้าไปตีแย่งชิงเต่าตัวนี้กันนะผมนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากของอ่าสัตว์โลกล้านปีนะผมถ้าใครอยู่โนบิเนเตอร์นี่ก็จะได้อ่ามีอัตราดอกแบงค์หนึ่งพันห้าพันห้าเลยนะโอ้โหอะไรจะแจ๋วแจ่มขนาดนี้บ้าบอที่สุด <laughs> อ่ะมาพูดถึงเราสายฟรีกันก่อนดีกว่าวันนี้ก็ยังมีแพ็คมากมายเลยนะผมอ่ะแพ็คนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่ของผมยังค้างอยู่นะผมเพราะว่าของผมนี่ได้กดอ่า connect ไปแต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะผมก็เรียกว่าได้ตีไปครั้งเดียวแล้วก็ผิดหวังจัดๆที่ อาร์ จี เอ็ม หลอกกู <laughs> ทำไมกูไม่ได้การ์ดวิบวับกับเขาบ้างวะแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีอ่าแพ็คการ์ดมากมายเลยนะผมโดยเฉพาะแพ็คนี้นะผมนั่นคือจูราสสิกอะไรอะอ่ารูชาอะไรอะโดราอ่ามวยปั้มอ่าจูสิตอะ <laughs> โอเคแล้วก็อ่าอันนี้นะผมซึ่งผมยังไม่ตีแน่ๆก็เอาไว้ก่อนละกันเพราะเหลืออีกสองวันแล้วก็ยังติดค้างกับ New Challenge นะผมว่าจะไปเล่นเย็นๆนะก็ดูว่าจะมีเวลาว่างหรือเปล่านะผมมาเช้านี้ซัดแพ็คนี้กันก่อนดีกว่าเพื่อการ์ดวิบวับที่รอเราอยู่ซึ่งสองใบนี้ผมอยากได้จัดๆเลยนั่นก็คืออ่ามาซิก้าซอรัสนะผมแล้วก็ทาโบจังนะผมใครที่จะได้ครอบครองทาโบจัง legend ระดับสามนี่ก็ต้องเป็น วี ไอ พี เท่านั้นนะ <laughs> ดังนั้นกูเลยอยากได้ไงเรื่องมันมีเท่านี้แหละแล้วก็ดูของรางวัลอื่นๆนี่มีอะไรมั่งแบงค์หนึ่งร้อยนะผมแล้วก็ห้าร้อยอ่ะมาดูข้างในกันว่าโหดจึ๋มแค่ไหนลุย จัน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 ก็โหดดีใช่เล่น <laughs> แต่ว่าฉันเอาชนะแกได้แน่ๆถึงแม้จะใช้ตัวเดียวก็ตามมาลุยกันดีกว่าเจ็ดล้านบาท อ่ะก็อย่าลืมนะผมพรุ่งนี้แล้วลีกก็กำลังจะระเบิดขึ้นนะตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันก็คือเจ้าไดโนซูแคนนะผม ก็อย่าลืมกันก็แล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งตัวตึงจระเข้ยักษ์ ที่เรียกว่ามีพลังทำลายล้างสูงของอ่าสัตว์น้ำนะผม <laughs> เผาน้ำเผาน้ำไม่ใช่สัตว์น้ำกูก็พูดมัวตัวไปหมดอ่าอุ้ยสองร้อยโยนโจมตีแปดครั้งก็ไม่ตาย <laughs> มาเลยมึงเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย <laughs> กูจะขยี้มึงอยู่นี่แหละโจมตีหนึ่งเหลือหนึ่งโอ้โห เรียกว่าสบายอารมณ์ <laughs> สบายตัวสบายใจอ่าแต่หน้ามันมีสี่นะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนดีกว่าอุ้ยไม่ได้สแต็กมันเหลือป้องกันสองดีกว่า ฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละเอาให้เละเทะเลยทีเดียว <laughs> ไอ้พวกมีโล่มีเกราะที่หัวเนี่ยฉันไม่กลัวอยู่แล้วเตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลยฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละตายไปซะจัดการมัน อ่าต้องคำรามใส่ซะหน่อยวันนี้ต้องเอาสักนิดหนึ่งหนึ่งหมื่นสามพันนะผมไม่ชนะให้มันรู้ไปดิ <laughs> ชนะแล้วนะผมด้วยอ่าดันดาโซนัสนะผมแรนก็ได้อีกร้อยห้าสิบนะผมวิบวับรอกูอยู่ <laughs> เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เดียว <laughs> ได้เสียกันเลยทีเดียวโอเคแล้วเรามีนุกอะไรที่มันพอจะรับมือมันไหวไหมอ่าอุ้ยแต่เป็นพันเลยนะ <laughs> damage เป็นพันเลยนะฟ้อยเออเป็นพันนี่อืมเป็นพันมันลดเหลือห้าร้อยใช่ไหมแต่ว่า เราตรงนี้เออเพิ่มไปอีกน่าจะไหวไหมผมว่าน่าจะไหวอยู่นะสองพันเก้าน่าจะเอาอยู่ <laughs> คิดดูก่อนว่าน่าจะเอาอยู่ไหมอยู่เด้อ่ามันต้องได้เด้โถสามมันสามเองมาลุยกันดีกว่า แพ้สักตาจะเป็นอะไรอ่ะโอ้แล้วมีเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะผม <laughs> ไม่ยากเท่าไรเอาได้หกร้อยอ่าให้โจมกันด้วยใจดีมีน้ำใจอ่ะเอาได้ <laughs> โอ้ยแต่เราโดนแย่งกันนะเนี่ย เรียกว่าอาจจะนอนหยอดน้ำข้าวต้มได้เฮ้ยเอ้ยธรรมดาโลกไม่จำอ่ะเราต้องเล่นอะไรที่มันประมาณนี้อ่ามันต้องป้องกันหนึ่งอยู่แล้วล่ะกลัวเนี่ยเห็นไหมกลัวหวาดกลัวหวาดระแวง <laughs> แต่เราโดนเยอะก็ไม่ได้นะงานนี้ก็เลยต้องแบบว่าทบทวนจิตใจเฮ้ย อย่างนี้เราชนะเลยดิโจมตีห้ามันลงแน่ๆ <laughs> มึงตายงานนี้ เรียกว่ามาแย่กระตุกหนวดนกได้ไงนี่นะหกพันหกหกเก้า <laughs> เรียกว่าเลขหกเยอะไปหมดกูงงเลยทีเดียวอ่ะเทราฟิกเซาก็พาผมชนะไปแล้วนะผมเฮ้ยสงสัยจะได้การ์ดง่ายเกินไปแล้วมั้งเนี่ยโอเคโอ้ยทาโบรอกูอยู่ <laughs> เสร็จโกละงานนี้เออเสร็จโกละงานนี้เราต้องหาตัวที่มัน ต้องมีเลือดด้วยนะ สามพันหกไม่ไม่เยอะเท่าไหร่สามพันหกเออต้องมีเลือดด้วยแล้วก็มีพลังโจมตีอ่าแค่นี้ก็น่าจะพอไหวแล้วเพราะว่ามันก็เหลือสองร้อยเองนะเจ๋วแจ่มลุย <laughs> อ่ะเอาลุงบักมาเล่นมั่งนะครับผมตอนนี้มีเลเวลสามสิบแล้วแต่ว่าไม่สามารถจะไปถึงจุดสูงสุดได้ <laughs> เพราะว่าอ่ะยังไม่ได้ปลดล็อกนะผมสำหรับลุงบักผมก็สู้เปิดการ์ดได้มาได้มาได้มานะผมมีเลเวลสามสิบเนี่ยแจ๋วแจ่มสุดๆเอ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอโถ่เอ้ยโดนเท่าไหร่ก็ไม่ตายเอาดีเราอะอมตะสุด <laughs> ป้องกันสองไปแล้วกลัวเราจะจัดงานนี้โอ้โห มาเลย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอโอเค เก็บ stack เอาไว้ป้องกันสุดตัวแล้วมึง <laughs> ไม่กลัวหรอก เทเลซิโนซอรัส gen สองแกเตรียมใจไม่ได้เลยฉันจะขยี้แกอยู่นี่โจมตีหนึ่งโอ้โหไม่สะเทือนซางใดๆทั้งนั้น โอเคให้มันเก็บ stack เอาไว้เยอะๆ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะโจมตีสี่ก็ยังล้มเราไม่ได้เอาแน่ มา อืมมีห้าเท่านั้นให้โจมตีห้าด้วยก็ยังล้มฉันไม่ได้แกเตรียมใจได้เลยโจมตีสองเสร็จเรางานนี้ ต้องโดนขยี้อย่างแน่นอน <laughs> อ่ามันมีป้องกันสามโอ้ยเราตีห้าเข้าแน่นอนเตรียมตายเตรียมใจไว้ได้เลยอ่าลุงบักก็เอาจริงซะแล้วงับก็ให้ อืมให้มันรู้จักพลังอำนาจของลุงโหแปดพันเก้าอะไรจะ สุดสุดเลยวันนี้ทาโบต้องมาแล้วอ่ะอ่ามาลุ้นกันว่าผมจะได้อาทาโบจังหรือเปล่านะผมปัด อ้า <laughs> โอ้ยไม่ได้ทาโบจังอะโดเอ้ยแต่ได้แบงค์เขียวหนึ่งร้อยนะผมเวโรซีแรปเตอร์ gen สองอ่าแทบจุกเลยโก จวน เจ ดับเบิล อีกสามร้อยยี่สิบห้านะผม เรียกว่าจบไวอ่ะนี่ลีกที่ผมพูดถึงนะผมก็อีกหนึ่งวันกับเก้าชั่วโมงนั่นก็คือพรุ่งนี้แล้วนะผมวันศุกร์ตอนสองทุ่มนะผม อ่าตัวที่พวกคุณจะได้เจอกันนั่นก็คือไดโนซูคัสนะผมนี่จระเข้สีฟ้าแสนโหดเรียกว่าฮาร์ดโหดเลยทีเดียวของอ่าธาตุน้ำนะผมอ่าตัวผมก็น่าจะมี level max แล้วนะน่าจะอยู่แถวๆไหนอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะผมว่าตัวมันเป็นยังไงอ่ารูปร่างหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้นะผมอ่าแต่ผมยังไม่ได้ทำการรีวิวไดโนเสาร์นะผมลูกตามหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้อย่างนี้เด้อ่าก็จะมีความสวยงามระดับนี้นะผมสำหรับใครที่มี level max นะมีเลือดถึง สามพันห้าร้อยหกสิบ เลยนะพลังโจมตีห้าเก้าเก้านะผมก็ถือว่าเป็นตัวตึงตัวแข่งเลยทีเดียว <laughs> เลือดเยอะมากในอ่าระดับการ์ดวิบวับระดับสองนะผม อ่ะวันนี้ก็ควรจะจบแค่นี้แล้วละมั้งเพราะว่าโอ้โหเรานี่มันเก่งเกินไปเก่งเกินแกงใครก็สู้เราไม่ได้เลยจริง <laughs> อ่ะก็ยังมีแพ็คมากมายนะอ่ะก็อย่าลืมมาทำกันนะสำหรับ season pass นะก็เหลืออีกสิบวันนะผมตัวผมนี่ก็เรียกว่าโอ้โหยังอีกห่างไกลเลยทีเดียวโอ้โหไกลมากจริงๆกว่าจะได้เจ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะผมนั่นคือสีเผือกนั่นเองผมเลือกสีเผือกละกันผมเรียกง่ายอะ <laughs> บาริโอเนสสีเผือกเออไม่มีลูกตานะผมอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะแล้วก็บอกเรื่องราวข่าวสารอ่าไปเรียบร้อยเกือบคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามไปจริงนะซีโอเกนทุกคนนะผมแฟนด่ายังเล่นอยู่ <laughs> บัตไฟ